So whatever you play, pay with Razer Gold.
Q Effect นะครับยังเท่มากเลยอ่ะดูดิดูลูกตาดิโคตรเท่เท่มาก สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiและวันนี้นะครับผมก็จะมา spoil ปืนอัปเกรดนั่นเอง ซึ่งจะเป็นปืนอัปเกรดที่จะมาในอนาคตนะครับ และรวมถึงมีหลุดออกมาว่าปืน The Fool นะครับอาจจะกลับมาเป็นรอบที่ 3 นะครับ ย้ำว่าอาจจะนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ เราสามารถรับโบนัสสูงสุดถึง 52%เมื่อเติม UC ด้วย Razer Pin ที่เว็บ Midas Buy นะฮะ ซึ่งจะมีการจำกัดการรับโบนัส UC 1 ครั้งต่อวันต่อ 1 ID นะครับ แต่บอกเลยว่าแค่ได้รับโบนัส UC ก็คุ้มมาก ๆ แล้ว และเนื่องด้วยการที่ผมมีโอกาสได้รับโบนัส UC นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาที่เว็บ Midas Buy ใส่ UID เลือก Razer Gold Pin เติมด้วย Razer Gold Pin นะฮะ แล้วก็ใส่ Serial กับ Pin เอาไว้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่รู้นะครับว่าจะซื้อ Razer Gold Pin ที่ไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ที่สปอนเซอร์ของผมเลยนะครับ หรือก็คือทางด้านของ Richman Shop นะครับ เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับในการเติม และนอกเหนือจากนี้นะครับการซื้อ pin จากทางร้าน Richman Shop ก็ถูกกว่าการซื้อเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็เลยแนะนำมากๆ ทางเพจเองก็มีกิจกรรมที่จัดอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้รับ UC แบบฟรีๆไปด้วยนะครับ เพราะอย่างนั้นแล้วเพื่อนๆจะรออะไรอยู่อีกล่ะ อย่าลืมไปสนับสนุนทางด้านของเพจ Richman Shop กันด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของปืน Thompson Steampunk นะฮะ ซึ่งเป็นปืน Thompson Level 5 เท่านั้นนะ แล้วมันก็ดูโอเคแหละสำหรับ Level 1 นะครับ แต่จริงๆก็เป็นกระบอกหนึ่งที่ผมว่าโอเคนะสำหรับ Level 5 Q Effect นะครับ Level 2 ก็ออกแนวแบบไฟๆหน่อย Level 3 นะครับก็มีลวดลายมากขึ้นที่ทำให้ตัวปืนดูดีขึ้นแหละเอาจริงๆ Level 4 นะครับ Elimination Broadcast หรือก็คือ Q Feed นะ และ Level สุดท้ายนะครับ Final Form หรือ skin Level 5 นะครับ ถือว่าเป็นปืน Level 5 ที่ดูดีนะ ถ้าเกิดเทียบกับปืน Level 5 อื่นๆนะ ถือว่าใช้ได้เลย ตัวปืนเองเหมือนกับมีเป็นลายแบบพิมพ์ป่ะ ใช่ไหม อันนั้นเขาเรียกว่าลูกดีดป่ะไอ้ที่มันเอาไว้พิมพ์พิมพ์พิมพ์ป่ะใช่ป่ะ แล้วก็มีแบบสแตมป์ด้วยตรงจดหมายอะไรเงี้ย แล้วถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของตัว AUG นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นรูปภาพนะครับที่มีการหลุดออกมานะตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่มีแบบว่าเป็นเลเวลให้ดูนะฮะ มีแค่แบบว่าเป็นเอฟเฟกต่างๆ อย่างเช่นอันนี้เป็นเลเวล2 Q Effect นะครับ และตัวเอฟเฟกเองก็ดูโอเคโอเคอ่ะเหมือนกับไอเนี่ยที่มันเขาเรียกว่าอะไรที่ใส่ตรงข้างใต้เท้าม้าฮะใช่ป่ะ น่าจะใช่นะเพราะมาในธีมคาวบอยซีซั่นหน้าหรือหน้าหน้านี่แหละ มาในธีมคาวบอยก็น่าจะใช่แหละ น่าจะอะไรประมาณนั้น Wandering Circus แล้วก็ Sub Elimination Broadcast นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าเฉยๆนะ Q Feed ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็เหมือนกับทางด้านของปืน Groza Level 7 นี้นะครับ Ryomen Sukuna นะฮะ เป็นปืนที่น่าจะมาพร้อมกับการ collab ระหว่างจูจุสุกับ PUBG นะ บอกเลยว่าน่าสนใจ มากๆ เพราะขนาดเลเวล2ที่เป็น Q Effect นะครับ ยังเท่มากเลยอ่ะ ดูดิ ดูลูกตาดิ โคตรเท่ เท่มาก และสำหรับตัวปืนเองก็ยังไม่มี skin ให้ดูเป็นแบบจะๆนะฮะ แต่ Kill Feed ก็มีแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ไม่ได้หวือหวามาก แต่ก็ดูเท่ดีนะ เท่ดี ก็จะเห็นเป็นลำแสงตรงตาแล้วก็ภาพขยับขยับหน่อยโอเคโอเค ซึ่งของแต่งเวลาแต่งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ออกแนวแบบสไตล์กระดูกแล้วก็เนื้อแบบเนื้อกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยชอบชอบชอบ และสำหรับตัวกล่องศพนะครับ ก็จะดีไซน์เดียวกันกับตัวปืนเนาะ ก็จะมีภาพที่ดูแบบ ขยับเขยื้อนหน่อยถือว่าใช้ได้เลย เฮ้ยก็เก๋ดีนะ อาจจะไม่ได้หวือหวามากก็จริง แต่เก๋ดีผมชอบนะ ผมชอบมาก และสำหรับกระบอกสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Rainbow Drake AWM นะครับ ก็เป็น AW อันใหม่นะ ย้ำว่าอันใหม่อีกแล้วกระบอกที่ 4 มั้งเนี่ย ที่เป็นเลเวล7นะ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีตัวปืนให้เห็นแบบชัดเจนนะ แต่มีเอฟเฟกต์แล้วนะครับ อย่างเช่น Q Effect อันนี้ค่อนข้างเท่เลยลวดลายถือว่าใช้ได้เลย Q Effect ไม่แย่ไม่แย่ โอเค ให้ผ่านให้ผ่าน สำหรับ Elimination Broadcast นะครับ หรือ Kill Feed ก็โอเค โอเค งั้นๆแหละ ไม่ได้หวือหวามาก แต่ใช้ได้ใช้ได้ ก็สมเหตุสมผลกับการที่เป็น level 7 นะครับ ของแต่งก็ยังดูไม่ได้นะณตอนนี้นะครับ และสุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของกล่องศพ Loot Crate ที่จะดูแหวกแนวกว่าอื่นๆนิดหน่อยตรงที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยม หรือไอ้สี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่มันดูโค้งๆหน่อยก็เก๋ดีนะ ไม่แน่ใจว่าจะมาพร้อมกับ collaboration อะไรหรือเปล่านะครับ ทางด้านของ achievement นะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่างเราจะเห็นเลยว่า Spider-Man No Way Home มา 30 วันนะฮะ และภารกิจจูจูสุมาแล้วนะฮะ 59 วันแล้วมันก็จะหายไป ซึ่ง มันก็จะน่าจะมาเหลื่อมๆกันระหว่าง Spider-Man ก่อนแล้วก็ค่อยจูจูสุซึ่งตอนนี้ Spider-Man เหลืออีกประมาณ 30 วันนะครับ ก็แปลว่าจูจูสุก็น่าจะมาในอีกประมาณ 30 วันและตัวปืนเองก็น่าจะมาในช่วงเวลานั้นเหมือนกัน ก็รออีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ปืนนี้จริงๆนะ แบบผมก็ต้องรอแหละทำอะไรไม่ได้ ก็โดยรวมเองก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆอีกมากมายในอนาคตสำหรับวันนี้แล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ